ข้อนี้นะครับพี่บอกเลยว่าเคยออกข้อสอบ นะเป็นแพทหนึ่งหรือข้อสอบ entrance เข้ามหาลัยยุคเก่ามาอย่างน้อยสองครั้งแล้ว จริงๆนะ ถ้าใครลงคอร์สตะลุยโจทย์กับพี่เนี่ย โจทย์แบบเดียวกันเลย นะครับเปลี่ยนนู่นนี่นั่นนิดๆหน่อยๆถ้าพี่จำไม่ผิดของเก่าจะเป็นถุงเท้ามั้ง นะสลับข้างอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูกันแต่สำหรับการสอบคณิตสองโจทย์แบบนี้พี่ถือว่ายากนะครับผมเขาบอกว่าในการสอบซ่อมครั้งหนึ่งนักเรียนสี่คนทำการฝากโทรศัพท์ไว้หน้าห้องสอบนะพอสอบเสร็จก็มารับคืนทีละคน นะแต่ละคนก็สุ่มหยิบโทรศัพท์คืนคนละหนึ่งเครื่อง นึกภาพออกปะเหมือนมีตะกร้า นะสี่คนมาถึงก็โทรศัพท์ตัวเองใส่ไปในตะกร้า พอสอบเสร็จก็หลับหูหลับตาหยิบขึ้นมาคนละเครื่องเขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่จะไม่มีนะครับไม่มีนักเรียนคนใดเลย หยิบได้โทรศัพท์ของตัวเองเท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นคุยกันก่อนที่หนึ่งสมมุติขึ้นมาก่อนว่าให้นักเรียนกอไก่เนี่ย นะคู่กับโทรศัพท์ A ขอไข่คู่กับโทรศัพท์ B คอควายนะครับเป็นเจ้าของโทรศัพท์ C และงองูเป็นเจ้าของโทรศัพท์ D dog อันนี้คือการแมทแบบถูกต้อง เห็นปะ แต่เขาต้องการความน่าจะเป็นของการแมทชิ่งแบบที่ไม่มีคนใดเลยหยิบได้โทรศัพท์ของตัวเอง ก่อนอื่นนะครับสูตรความน่าจะเป็นเนี่ยพี่ว่าเรียนตั้งแต่สมัยม สาม นะครับ probability of event E นะสัญลักษณ์คือ พี อี เท่ากับ เอ็น อี ส่วน เอ็น เอส นะครับก็คือจำนวนของสมาชิก ของเซตเหตุการณ์ E คือ event หรือเหตุการณ์หารด้วยจำนวนสมาชิกของเซต sample space sample space ตัว S เนี่ย sample space ก็คือผลลัพธ์ ทั้งหมดที่เป็นไปได้จากการทดลองสุ่ม นะครับถ้าใครบอกโอ้โหพี่ปวดหัวชิบเป๋งเลย ศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรให้มันวุ่นวายเอาง่ายๆได้ไหมได้ ถามความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ใดก็ตามแต่ให้นับจำนวนที่หนูสนใจ หารด้วยจำนวนที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมด เอางี้ไหมสั้นๆสนใจส่วนทั้งหมด จำให้ทำ เอ็น เอส ก่อนแล้วค่อยทำ เอ็น อี เอ็น เอส คือจำนวน เหตุการณ์ที่มันสามารถเกิดขึ้นได้ทั้งหมด เราต้องจินตนาการนะ ตอนนี้เหมือนสอบเสร็จโหหิวข้าว สอบคณิตศาสตร์เนี่ยใช้พลังงานเยอะนะครับน้อง นะ น้องๆน่าจะรู้อะไม่ต้องสอบ A-Level หรอก สอบที่โรงเรียนเนี่ยจะ midterm จะ final เนี่ย สอบเสร็จหิวมากวิชาคำนวณเนี่ย นะสมองเป็นอวัยวะที่ใช้พลังงานสูงมาก จินตนาการเด็กสี่คน นะครับสอบเสร็จรีบคว้าโทรศัพท์จะไปกินข้าวแล้ว นะครับเพราะชั้นงานจะมีสี่ขั้นตอนขั้นตอนแรกก็คือนักเรียนคนแรกเลือกโทรศัพท์ นักเรียนคนที่หนึ่ง เลือกโทรศัพท์ อย่าลืมนะครับ sample space คือจำนวน เอ่อเหตุการณ์ทั้งหมด ที่จะสามารถเกิดขึ้นได้ นะแบบไม่มีเงื่อนไขเลย เพราะฉะนั้นนักเรียนคนแรกหลับหูหลับตาคว้าโทรศัพท์เครื่องมาขึ้นมาเครื่องหนึ่งแปลว่าเขามีโอกาสจะเลือกโทรศัพท์ได้สี่วิธี ถูกป่ะในตะกร้านั้นมันมีโทรศัพท์อยู่สี่อันหลับหูหลับตาหยิบขึ้นมาอันหนึ่งได้สี่วิธี คนที่สองก็จะเหลือสามวิธี คนที่สามก็จะเหลือโทรศัพท์ให้เลือกแค่สองอันและคนสุดท้ายหมดสิทธิ์เลือก ก็ได้แค่หนึ่งอัน ทันไหมครับเพราะฉะนั้นจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เป็นไปได้ นะครับถ้าพูดว่าเวอร์ก็คือ จำนวน sample space นะครับจะมีค่าเท่ากับยี่สิบสี่ คราวนี้เหตุการณ์ที่เราสนใจเราสนใจเหตุการณ์ที่ไม่มีนักเรียนคนใดหยิบได้โทรศัพท์ของตัวเองเลย ตรงเนี้ยถ้าเป็นเด็กสายวิทย์ เรียน มาเยอะๆ แบบหลักการแน่นๆพี่บอกเลยตรงนี้ปวดหัว นะไปคิดแยกกรณงกรณีไปอื้อหือแต่ถ้าเป็นเด็กสายศิลป์ นะครับหนูลองดูตรงนี้สิ เหตุการณ์ทั้งหมดมีแค่ยี่สิบสี่แบบเท่านั้น นะและ เอ็น อี เนี่ย มันต้องน้อยกว่าหรือเท่ากับ เอ็น เอส อยู่แล้ว นะเหตุผลเพราะว่านี่ถ้าจะพูดภาษาเซตก็คือ เหตุการณ์เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของ sample space เหตุการณ์ที่เราสนใจเนี่ยมันจะเป็น subset ของเหตุการณ์ทั้งหมดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนะครับข้อนี้พี่บอกเลยว่าในการหา เอ็น อี นะใช้การเขียนแผนภาพดีกว่า แจกแจงกันให้เห็นเห็นเลย แต่เวลาเขียนไม่ได้เขียนมั่วๆซั่วๆต้องเขียนแบบมีหลักการหน่อย อ่ะมาดูกัน นี่ครับ พี่หนึ่งเริ่มมาให้ละ ขั้นแรกพี่ให้ไก่ไปเลือกโทรศัพท์ B ก่อน ไปเลือก A ไม่ได้นะเพราะทุกคนต้องห้ามหยิบโทรศัพท์ของตัวเอง งั้นไข่เลือก A ควายเลือก D งูเลือก C แบบนี้ได้ครับ ไม่มีใครหยิบได้โทรศัพท์ของตัวเองเลย อ่ะไปต่อไก่ยังคงเลือก B ไข่ เปลี่ยนบ้างละไข่เลือก C ควายเลือก A ไม่ได้ถ้าควายเลือก A งูไปเลือก D dog งูจะก็ได้เอ่อจะกลายเป็นจับโทรศัพท์ของตัวเองงั้นควายต้องเลือก D dog แล้วงูไปเลือก A อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นอีกแบบหนึ่งที่ทุกคนไม่ได้โทรศัพท์ของตัวเอง นึกภาพออกปะ หนูไม่ต้องกลัวหนูเขียนเต็มที่ก็ไม่เกินเท่าไหร่ ไม่เกินยี่สิบสี่ เพราะเหตุการณ์ที่มันเป็นไปได้ทั้งหมดมันเป็นได้แค่ยี่สิบสี่แบบเอง เก็ตปะ ต่อมาครับ ไก่ยังคงเลือก A เอ่อไก่ยังคงเลือก B แต่คราวนี้ไข่ไปเลือก D dog บ้าง อย่างนี้คอควายห้ามเลือก C cat ครับคอควายถูกบังคับไปเลือก A แล้วงองูก็ไปเลือก C สรุป ไอ้สามเหตุการณ์แรกเนี่ยเป็นลักษณะที่ไก่เลือก โทรศัพท์ ของไข่ก็คือไก่เลือก B นั่นเอง ทันไหมครับ ต่อมาพี่หนึ่งก็ขยับเป็นไก่เลือก C บ้าง ไก่ห้ามเลือก A เพราะ A คือโทรศัพท์ของตัวเอง เรากำลังสนใจเหตุการณ์ที่ไม่มีนักเรียนคนใดเลือกได้โทรศัพท์ของตัวเองเลย ทันปะ ไข่เลือก A อุ้ย ควายเลือก B ไม่ได้ เพราะควายเลือก B งูก็เลือก D dog ก็ฟาวสิ อย่างนี้ควายเลือก D dog และงูเลือก B boy ได้ นะไม่มีใครได้โทรศัพท์ของตัวเองเลยไปต่อไก่ยังคงเลือก C ไข่ไปเลือก D dog บ้าง นะ ควายเลือก A งูเลือก B ไก่เลือก C ควายเลือก D dog ไอ้ไข่เลือก D dog แต่ควายไม่เลือก A แล้วควายเลือก B แล้วงูไปเลือก C จบ อันนี้ก็เป็นแบบไก่เลือก C cat เห็นไหม ไม่ใช่โยงเส้นมั่วๆซั่วๆนะ มีระบบนะครับมีแบบแผนนะครับ ต่อไปไก่ไปเลือก D dog ไข่เลือก A ควายเลือก B งูเลือก C ได้ ไก่เลือก D dog ไข่เลือก C ควายเลือก A งูเลือก B ไก่เลือก D dog นะไข่ เลือก C แต่ควายไปเลือก B และให้งูไปเลือก A แบบนี้คือไก่เลือก D dog หนูลองไปเขียนดูครับ มันจะได้แค่เก้าแบบ เนี่ยแบบที่พี่หนึ่งเขียนให้ดู ได้แค่นี้เท่านั้น จบ เอาไปแทนค่าเข้าสูตร เอ็น อี เก้าส่วน เอ็น เอส ยี่สิบสี่ เก้าส่วนยี่สิบสี่ เอาแม่สามทอนได้สามส่วนแปด ยากไหมยาก นะเคยออกข้อสอบมาอย่างต่ำสองครั้ง พี่จำปีพศไม่ได้ แพทหนึ่งครั้งหนึ่งเอ้ย เดี๋ยวกันนะ น่าจะเป็นแพทหนึ่งครั้งหนึ่งแล้วก็เก้าเอ่อข้อสอบ entrance สมัยก่อนเลยนะก่อนปีสี่แปดอีกอีกครั้งหนึ่งอย่างน้อยที่พี่จำได้สองครั้ง นะครับอย่างที่พี่บอกว่าตอนนั้นมันเป็นแบบ เลือกถุงเท้าผิดข้างอะไรประมาณนั้นนะแต่คอนเซปต์เหมือนกันเลย นะคำตอบรู้สึกจะได้เท่ากันด้วยตอบสามส่วนแปดเหมือนกันด้วย นะครับอ่ะถือว่าเป็นข้อยากของคณิตสอง นะในปีหกเจ็ดที่ผ่านมาผ่านไป